เงาะครับ สวัสดีครับ พบกับลุยดะครับผม ลุยดะวันนี้พามาดูเงาะป่าครับ นี่ครับ เงาะป่า หนาม ครับ ใครไม่เคยเห็นเงาะครับ นี่เงาะ รูปร่างเงาะป่าครับผม ออกดอก ออกผลเต็มเลยครับผม ตอนสุกจะมีผลสีแดงเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเปรี้ยวหน่อย เม็ดจะใหญ่ครับ เงาะ มีอยู่ต้นเดียวครับ ในแถบนี้มีอยู่ต้นเดียว ตอนแรกผมคิดว่ามันจะโดนเขาตัดไปแล้วเนาะ แต่ก็ยังอยู่ครับ ผมจากบ้านจากเมืองมาเนาะ 20 กว่าปี ที่ผมได้กลับคืนถิ่นแล้ว ผลไม้พิเศษครับ เงาะครับ เงาะ <laughs> เงาะป่า เงาะป่าครับ โอ้ย ออกลูกเต็มเลยครับ ลูกเต็มครับ นู่น ดกมากเลยครับ ดกครับ ใครไม่เคยเห็นเงาะครับ นี่ครับ เงาะป่า เงาะที่เรากินก็จะเนื้อเยอะหน่อยเนาะ แต่นี่เป็นเงาะป่ามันจะเป็นเม็ดใหญ่ครับผม เดี๋ยวผมจะแกะเม็ดให้ดูเนาะ นี่ครับ เงาะป่า อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ครับ เนื้อในก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับผม แต่เป็นเม็ด ไม่มีเนื้อครับผม เงาะป่า เงาะป่า ฝาดครับ เม็ดจะเยอะ เม็ดใหญ่มากครับ <laughs> ไม่มีเนื้อ <laughs> ลักษณะใบก็เหมือนใบเงาะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับผม ทุกอย่างเหมือนกันหมด ออกเต็มเลยครับ ลักษณะหนามขนเหมือนกัน แต่เนื้อในมันเม็ดจะใหญ่เนาะ เม็ดจะใหญ่กว่าครับ ผมลองกัดดูแล้วมันจะฝาดๆ นะ ครับผม ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Luy da hnum surin ครับผม จะมีสิ่งดีๆ งามๆ มาให้ท่านชมแน่นอนครับ สวัสดีครับ